โกเบ
โกเบกันนะแบบสีสีขาว
โอ้
มาอีกนิดนึง
เป็นจะได้ท่านอบต
สุดยอดมากเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่ได้น้อยๆเด้องบนี่หลาย
เออ คืออยู่เนาะ
คือคือสุดยอดแล้วได้แบบนี้
เอาไหนพี่เลย
เออ
เอาสักกี่เดือนกี่
นี่ที่มาโอ้ย
เออได้การเนาะ
อินโดไปเถอะโหด
หลุดเชื่อ
หลุดเชื่อมมาสุด
เออจริงเหรอ
ที่กล้องกี่ที่ลังไปกี่ดิ
อันนี้ทำยังไงเนี่ยอ่ะปูดโป๊ะบ่หรือว่าปล่อยไปนี้เลย
อันนี้บอ อันนี้เรียบร้อยแล้วได้
ปล่อยไปนี้เลยบ่
เออ เพราะว่ามันมันเราปูข้าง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 นอกถ้าอ่ะเลยไปแล้วนะฝนมันบ่เข้าแล้ว
อ๋อ
เออ
อ๋อเอาเข้าใจว่าเลื่อมเลื่อมเนาะ
แต่ในกรณีที่เราเอาปูนโปะเนี่ยไอ้ไม้ตัวนี้นะมันมันชนกับตัวนี้นะวางแบบนี้นะมันมันต้องได้โอบปูนเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้า แต่ในเขากาย
การแล้วน้ำน้ำไม่สามารถเข้าได้เนาะ
เลอะเออ แมน
เจ้ายิงจะปูเกียวบ่
ตะปูอัน
ปูเกียวเนาะ
เออ
เกียวไปสว่างเนาะ
ครับผม
อ๋อหมอหลุดเชื่อมเด้อ
โอ้ฝรั่งอามีเลยที่ไหนเนาะ
อามีเลยไอ้ที่ไหนเรื่องที่เดินหลุดเชื่อม
ฮะ กี่เดสีกลอกๆกี่เด
ฝรั่งอามือ
หาลวดเชื่อมอยู่ เออเอา
รถเชื่อมอยู่นอกรัง
เออ เขาบอกอยู่ในรังเนาะก็หาไม่เจอเลยเนาะ เออ ลวดเชื่อมก็เป็นแบบไม่มีควัน เออไปดูดิปลั๊กไฟนี่รวมหรือเปล่านี่
ขับเลย
อืม
อืมโอ้สายน้อยขนาดเลย
ปลั๊กโอ้ย ใช้ทุกงานเลยนะ
เออเหนียวจริงๆบ่
เออ ใช้ไปด้วยร้อนไปด้วย
โอ้คักขนาดเลย สุดยอดเลย
เออ
ได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว
สุดยอดเนาะ
เออ
เออ นี่นะ ได้เท่านี้ก็สุดยอด
คิดว่าไง
เออ สุดยอดแล้ว
ฮะ
พี่พี่ขอขอ
อืมท่านอบตก็มาเบิ่งมาแนมพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นมาแก้งาน
เจ๊
อ่ามาแก้
เป็นยังไง
พอดีว่าอันผมเนี่ยไปเฮ็ดโค้งนะ ผมไปเฮ็ดโค้งแล้วมันมันจะโชว์วงกบด้านบนเนี่ย มันจะมันจะโผล่ออกมาเวลาเรายิงไม้ฟ้านะเออเพิ่นก็เลยต้องตัดออก เพราะบ้านเฮ็ดแต่ละหลังกับ มันโชว์ตลอดแก้บ่ได้เอ๊ะเฮ็ดจังไดจังแก้ได้เพิ่นเป็นช่างมืออาชีพเพิ่นก็เลยมาเบิ่งให้เออเออมันตัดตรงนั้นออกแล้วก็พอ แต่รอบหน้าทำหลังต่อไปอาจจะไม่ทำโครงแบบนี้แล้ว
ตั้งวงกบต่างหาก
เออทำวงกบออกต่างหากดีกว่า
เออห่างเนาะ
เออ
ธรรมดาต้องวงกบไทยวงกบ
เออเมตรเมตร
เออ อันนี้ผมทำตามความเข้าใจ
มันจะได้ อ่าเลือดได้เนาะทำลงกบต่างหากเนาะ
เออ
แต่ประกบทางเด้ออยู่นะ
อืม
เออ
อืม
วงกบมันต้องปัตตาหักตัวใดตัวใด
ห้องน้ำนี่มีการฉาบไหมหรือว่าเท่านี้เลย
อืม ห้องน้ำจะมีการฉาบอยู่ครับ หลังจากเสร็จสิ้นบ้านก่อน
อ๋อ
เออ
อาจจะลงตัวพอดีนะ
อืม แต่ถ้าทำแล้วมันไม่เหลืองบสักบาทเลยก็ <laughs> อาจจะไม่ได้ฉาบเอาไว้สุดท้ายเลย เออแต่ถ้ามันยังพอมีงบนิดๆหน่อยๆอยู่ก็อาจจะเฉลี่ยไปฉาบให้
ดูงบก่อนเนาะ ครับ
อืม
โอ้ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนี่น้องอาร์มนั่งเล่นตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม
ได้เก้าอี้นั่งตรงนี้
ป้องเนี่ยมันเยอะอยู่บัวกี่
เข้านี้
ใส่ใส่บัว
สุดยอดเลย
อืม
นี่นะใส่บัวตรงหน้าต่างนะทุกท่านเพื่อ
โอ้ยน้องอาร์มเดี๋ยวก็เดินได้แล้ว
ให้มันอันนี้
เห็นเดินได้แล้ว
อืม
เออ
ปีก่อนเนี่ยเดินไม่ได้เลยช่วงเจ้ามาเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นเลย
ครับผม
เออมีกำลังใจขึ้นมาก
มันดีขึ้นไงป่านนี้ยังไม่ตื่นอยู่นี่
ตื่นเยอะ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว
เอาตื่นเมื่อไหร่นี่เมื่อกี้บ่
นั่งอยู่โน่นไง ตื่นแล้ว
บ่ อ๋อแสดงว่าเพิ่งตื่นเมื่อกี้เนาะตอน เออ เราต้องบังคับ <laughs> ให้เดิน เออ
อันแปลใหญ่
มาที่จะมาอ้ามที่ยาที่ที่ลองมาที่ละ
นี่อย่างท่าน
มาที่เถอะ
รู้คนอันพ่อเพิ่นไปไหนนี่
เขาเจ้าเอาปลาบ่ยันไปเอาปลาบ่
เออ เอาปลาบ่เออ
เออ
ดีแล้วล่ะ
เจ้า
อะวันนี้ก็แก้งาน เดี๋ยวเพิ่นแก้งานเสร็จก็เดี๋ยวจะช่วยกันติดตั้งประตู
ฮะ
เป็นสีบอลนะ
สี
อ๋อ
ไม่เอาต่อใส่นะ
เอา
ให้วัดเพื่อเพื่อกินตรงเราเรียบร้อยใช่เหรอ
เดี๋ยวจะเพื่อเครื่องเส้น
ฮะ
เพื่อเครื่องเส้นนี่แหละ
กึ่งเซน
เออเจ้าก็เจ้าเครื่องเส้น
เออซ้ำไม่ฟ้ากินเหรอ
เออ
ว่ามูนซ้ำไม่ฟ้ากินเหรอนะ นี่ทุกท่านเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ
รอดูตอนใส่แผ่น
เออ
มันจะเป็นออกส้นเลยหัวเหยาะซีอยู่อีกบ่ปิดเลยเครื่องอยู่เจอยัง
อะ
โอ้ยเชื่อมเลย
วละมือไอ้งอยปลีมาปกเด็กเนี่ยเอ้อามร้อนบ่พัดลมที่ผู้ใหญ่ใจะดีส่งมาใช่เด้อ เออ
ต่อไปก็เด้อ
ครับ ขอบคุณครับผมท่านอบตแวะมาเยี่ยมมาเยียน พี่น้อง ทางโน้นก็เก็บงานนะครับ แก้งานนอนไม่หลับนะครับ มันกระสับกระส่าย เออ ส่วนทางนี้ก็ใส่บัว เอาติดตั้งบัว ครับ ติดบัวแบบนี้นะทุกท่าน เพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้ฝามันไม่ชนถึงตรงนี้นะผมจะเอาไม้ฝาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ เพราะว่ามันสั้นเกิน มันก็เลยเสียดายก็เลยเอาบัวมาแปะใส่ จะแปะข้างเดียวก็ไม่ได้ ต้องแปะสองข้างเหมือนกันนะครับ ให้มันดูเนียนเนียนๆไปนะครับ แล้วก็ข้างบนก็ใส่นะพี่น้อง ข้างบนก็ใส่ก็เป็นบัวไป ก็ถือว่าเป็นการดัดแปลงนะส่วนขอบหน้าต่างเนี่ยอาจจะทำสี อาจจะใส่สีน้ำเงิน หรือว่าสีอะไรก็ให้มันเป็นลวดลายไปนะฮะโอเคครับผม ก็เป็นมาช่วยนะ มาแก้งานอีกหนึ่งวันนะฮะก็มาแบบไม่ได้ให้ซุ้มให้เสียงเลยมาโผล่มาแบบตกใจเหมือนกัน นะครับผมฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ